โดนครับ โดนครับ โดนครับนะ ไปประมาณครึ่งโลนะครับผม ก็สวัสดีพี่ๆนะนักตกปลาและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็กลับมาเจอกับผมอีกครั้งนะครับกับนรุ่งชลวันฟิชชิ่งนะครับผม วันนี้นะครับเราได้ออกหมายมาอยู่กันที่ อ่างบ่อเป็นบ่อครับบ่อหมู่บ้านพัฒนาทรายแก้วนะครับผม อยู่หลังมอแม่โจ้นะครับ มอแม่โจ้ก็จะขึ้นไปทางนี้นะครับผม อยู่เข้ามาจากมอแม่โจ้นี่ไม่ไกลนะครับผม ก็ วันนี้นะครับตอนเข้ามาก็ประสบอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับผม รถล้มนะครับ ก็เลยตั้งของช้านิดนึงนะครับแล้วผมก็ลงอุปกรณ์เรียบร้อยนะครับที่อยู่ของเรานี่มันค่อนข้างที่จะชันนิดนึงนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับตอนนี้ เสียเวลาไปมากแล้วครับกับ ตอนที่รถล้มนะครับผมเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย โดนครับ โดนหางครับนะ โดนคีบท้องนะครับ ก็นี่นะครับผม ถือว่าไซส์สวยอยู่นะครับ แต้มแรกครับ โดนครับ โอ้โห โดนครับนะโอ้โหถือไซส์ใหญ่นะครับ โอ้สายใหญ่ครับนะฮะ อ้วนอยู่นะครับ ใช้ได้เลยครับผม สายใหญ่อยู่ครับ โดนครับนะ โอ้อันนี้เป็นปลาตะเพียนนะครับ ตะเพียนก็ไซส์สวยอยู่นะครับ โอ้ถือว่าแจ๋วอยู่ครับ เอาละครับนะ ไซส์ประมาณครึ่งโลนะครับผมโดนระยะ27นะครับผมเปลี่ยนมาตกระยะ27เนาะ แล้วกล้องทีแรกผมใช้ GoPro ถ่ายนะครับ GoPro แบตหมดไปตอนไหนไม่รู้นะครับ <laughs> ไม่ได้สังเกตนะกล้องนะครับเลยไม่ได้เห็นตอนเยอะเลยนะครับผม ถือว่าโอเคอยู่ครับ27เจ้าขึ้นยากนิดนึงนะครับผม ลุยกันต่อนะครับ แต้มที่ 4ครับนะ ไซส์สวยเลยครับ ปลานิลอ้วนดีนะครับ ลุยต่อครับผม โอ้โห เรียบร้อย
What? What the fuck?
กินเบาจริงๆ อะไรนะครับ ครับผม ก็แล้วครับนะ ตอนนี้นะครับผมก็ได้กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็พอกลับมาถึงนะครับ ฝนก็ตกทันทีเลยนะครับผม ก็ เลยไม่ได้ปิดคลิปที่บ่อนะครับ ก็รีบกลับมาก่อนนะครับผม ก็ณตอนนี้นะครับก็มาถึงจุดสิ้นสุดของคลิปนี้แล้วนะครับผม ยังไงผมก็ฝากขอบคุณพี่ๆน้าๆนักตกปลาและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ที่คอยกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ให้กำลังใจผมนะครับ ยังไงเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมส่วนปลาที่ได้นะครับผมจำนวนแต้มนั้นเดี๋ยวผมจะลงไว้ที่ท้ายคลิปนะครับ นับแล้วก็15แต้มครับผมเดี๋ยวเราไปดูรูปกันอีกทีเนาะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ ลุงหมานอยู่ไหมครับ
เจ้า
พอดีเอาปลามาให้ <laughs> ครับผม
คุณเจ้า
ครับ
ไปตกเบ็ดเองเหรอ
ครับผมปลาธรรมชาติ
ขอบคุณค่ะ
มาแล้วลุง ครับครับสายแล้ว